มาถึงจุดนี้คง เข้าใจแล้วนะคะ สิ่งสำคัญที่คุณจะต้องรู้นะคะคือสภาวะของธาตุรู้ ผู้ดู ที่เป็นประธานเนี่ย คุณมองไม่เห็นหรอกแม้ตาเนื้อคุณก็มองไม่เห็นเพราะคุณใช้มันอยู่ ตาใจ ยิ่งมองไม่เห็นมันไม่มีรูปร่าง และคุณกำลังใช้มันอยู่คุณใช้มันไปเลย ตัวนี้สภาวะนี้คือตัวพระเอก หรือนางเอกก็ได้แล้วแต่ ที่มันจะต้องทำงานต่อจากนี้ตลอดเวลา ตัวนี้เนี่ยทีหลังเดี๋ยวดิฉันจะให้ เปรียบเทียบเป็นตัวแมวทอมเนี่ยคือตัวนี้แหละ ให้วิตามินแมวทอมก็คือให้กับตัวนี้ นะคะใช้มันตลอดเวลาเลย ใช้ในลักษณะของการพาตัวใจตัวนี้กลับบ้าน นะบ้านคือลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกาย และตาใจตัวนี้คือตัวสติ พระพุทธเจ้าสอนให้เราเอาสติปักลงที่ฐาน ฐานคือลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกาย เอาสติปักฐาน ปักก็คือจดจ่อล้านเปอร์เซ็นต์อร่อยจังเลยดูลมหายใจดูความเจ็บอย่างอร่อยจริงๆ ฉะนั้นสำรวจสภาวะนะคะ หนึ่ง รู้ละธาตุรู้เป็นยังไงฉันกำลังใช้มันอยู่ นี่ไง เพราะมีธาตุรู้ฉันจึงได้ยินเสียงของอาจารย์สุภวรรณ เพราะมีธาตุรู้ตัวนี้ฉันจึงรู้ว่าเนี่ย แผ่นก้นฉันน่ะกดอยู่บนเก้าอี้ แผ่นหลังฉันอยู่เนี่ยพิงอยู่ที่พนักเก้าอี้ เห็นไหม เพราะธาตุรู้ตรงนี้เนี่ยฉันจึงรู้สึกสัมผัสเย็นๆของแอร์ เพราะธาตุรู้ตรงนี้ ฉันจึงเห็นเนี่ยลมหายใจของฉัน แยกนะคะ เนี่ยนี่คือไข่แดงธาตุรู้ไข่แดง แยก ออกจากไข่ขาวอย่างชัดเจน ตรงการแยกรูปแยกนามเนี่ยนะเป็นญาณหนึ่งของญาณสิบหก เป็นฐานความรู้ที่สำคัญที่คุณจะต้องผ่านเป็นญาณขั้นต้นๆนะคะเวลาที่คุณไปเข้าคอร์สวิปัสสนาเนี่ย นะคะวิทยากรพระถึงต้องพูดเสมอเอาโยมแยกรูปแยกนามให้ได้นะ แต่เราไม่เข้าใจอะไรคือการแยกรูปแยกนาม ฉะนั้นดิฉันจึงไม่ใช้ ดิฉันใช้คำว่าแยกไข่แดงออกจากไข่ขาว ไข่แดงคือตาใจของเรา ตัวนี้พูดไม่ได้ ฉะนั้นถ้าคุณมองไปที่ความเจ็บ มองไปที่ลมหายใจ ข้างในจะเงียบกริบ ประสบการณ์นั้นๆจะ สมบูรณ์เต็มเปี่ยม จบ ง่ายๆ ง่ายมาก อ่ะทีนี้ปักคุณก็รู้แล้วนะว่าคืออะไร ฐานคุณก็รู้แล้วว่าคืออะไร สิ่งที่จะรู้ต่อก็คือว่าการฝึกเช่นนี้ หัดพาตัวใจกลับบ้าน หัดกินยาแก้ทุกข์ หัดขับรถ ล้วนเป็นทักษะ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า skill ทักษะ ทักษะนี่หมายความว่าคุณไม่ต้องเป็นมาก่อน คุณขับรถไม่เป็นเลย เข้าใจไหม แล้ววันนี้เรามาเริ่มขับ พอคุณขับเนี่ยนะ นี่เป็นชั่วโมงแรกของการขับรถ แล้วถ้าคุณเนี่ยนะสนใจการขับรถคุณก็ต้องกลับไปบ้านแล้วฝึกบ่อยๆ พอฝึกบ่อยๆ ขับบ่อยๆ นะคะ คุณก็จะถึงจุดหนึ่งที่กลายเป็นธรรมชาติ แล้วพอคุณได้ทักษะเรื่องขับรถตรงนี้แล้ว คุณได้ไปทั้งชาติ ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าขับรถเนี่ยได้ห้าวันแล้วก็ลืม ขับรถได้สิบปีแล้วลืม ทักษะจะไม่มีวันลืม จะกลายเป็นธรรมชาติของคุณ นะคะ ตรงนี้สำคัญมากที่คุณจะต้องเข้าใจ การพาตัวใจกลับบ้านสติปัฏฐานเนี่ยเป็นทักษะ ที่คุณไม่จำเป็นต้องเก่งมาก่อน ไม่จำเป็นต้องรู้มาก่อน แล้ววันนี้เราก็มาเริ่มต้นใหม่เอี่ยมเลย มาเริ่มทักษะที่จะพาตัวใจกลับบ้าน กินยาแก้ทุกข์ แล้วถ้าคุณไม่ปล่อย คุณไปฝึกบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆ ถึงจุดหนึ่ง คุณจะสามารถ กลับบ้านได้อย่างอัตโนมัติ ขับรถคันสติปัฏฐานได้อย่างอัตโนมัติ กินยาแก้ทุกข์ได้อย่างอัตโนมัติ แล้วผลของมันคืออะไร ผลของมันคือทุกข์น้อยลง กลุ้มใจน้อยลง คิดมากน้อยลง ฟุ้งซ่านน้อยลง เป็นสุขมากขึ้น ตรงนี้สำคัญนะคะ ไม่ว่าทักษะอะไรก็ตาม มันมีประโยชน์ทั้งสิ้น ทั้งนั้นแหละ ใครฝึกทักษะอะไรได้เนี่ย หมอผ่าตัดก็เป็นทักษะ หมอฟันเป็นทักษะ เขียนภาพเป็นทักษะ ทักษะพวกนี้มีประโยชน์ทั้งสิ้น ทำอาหารก็เป็นทักษะ ว่ายน้ำเป็นทักษะ แต่ทักษะของการพาตัวใจกลับบ้านกินยาแก้ทุกข์ได้ หมายความว่าคุณน่ะมีทักษะอันหนึ่ง ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยนะ นะควักขึ้นมาใช้ได้ทุกครั้งที่คุณกลุ้มใจ นะทุกครั้งที่คุณกลุ้มใจคุณก็ควักยาแก้ทุกข์นี้มากิน พอกินแล้วคุณก็หายกลุ้มใจ แล้วถ้าคุณทักษะตรงนี้เก่ง คุณก็จะได้รับผลของการหายกลุ้มใจไปตลอดชาติ ตลอดชีวิต คุณจะไม่ลืม ใช่ไหมเหมือนกับว่าว่ายน้ำได้ไม่ใช่ว่ายน้ำห้าปีแล้วลืม คุณจะไม่ลืม ฉันใดก็ฉันนั้น ทักษะการฝึกสติปัฏฐานพาตัวใจกลับบ้านกินยาแก้ทุกข์เป็นทักษะที่สุดยอดที่สุดของชีวิต เจ๋งที่สุดดีที่สุดของชีวิต เพราะมันเป็นทักษะที่จะช่วยให้คุณหายกลุ้มใจได้ตลอดชีวิต จึงเป็นเรื่องที่น่าลงทุนที่สุดคุ้มที่สุด แต่การลงทุนอันนี้เนี่ยคุณต้องฟังคุณต้องฝึก ฉะนั้นเช้านี้คือจุดเริ่มต้นของพวกเราทุกคน ที่จะมารับทักษะใหม่ของชีวิตไปที่จะอยู่กับคุณตลอดชีวิต แต่จะอยู่กับคุณตลอดชีวิตหรือไม่นั้นอยู่ที่ว่าเมื่อเสร็จวันนี้พรุ่งนี้แล้วคุณกลับไปทำต่อหรือเปล่าไปหัดขับรถต่อหรือเปล่าไปหัดกินยาต่อหรือเปล่า ตรงนี้ขึ้นอยู่ที่คุณล่ะ อ่ะโอเคนะคะก่อนที่เราจะลืมตาขึ้นมาเดี๋ยวเราตบแก้มอีกทีค่ะตบ